สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะบรรยากาศมุมเดิมครับผมมุมเดิมครับ เอามื้อนี้กะมานำเสนอแนวทางตัวเลขของแม่มีนบุรีเด้อครับผม ครับ แม่มีนบุรีครับพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา บนเพิ่นรุดไปครับผมครับตัวล่างกะ น่าสนใจอยู่ครับผมครับโดยเฉพาะเลขวิ่งของเพิ่น ครับถือว่าเดินดีครับ วิ่งล่างแม่มีนบุรี ครับเน้นไปที่เก้าครับผมเสียดายตัวประกบเพิ่น ไม่มีศูนย์ครับ ก็เลยประกบมาบ่มีศูนย์ครับ มีสองเก้าเก้าสี่ครับผมเก้าห้า เก้าหก เอามาพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะ สายเหล็กลางครับผมครับสายเหล็กลางทิศทางจะไปจังไดครับพี่น้องในงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่มีนบุรี ครับเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขแม่มีนบุรีกันเลยครับ แม่ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่มีนบุรีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับแม่ เอามาสู่กันต่อตามกันต่อครับแม่ครับ
ค่ะ มาถามต่อค่ะค่ะ
ครับผม เอาว่าหันกับล่างกับมาอยู่แม่มาเก่าอยู่
ค่ะ
ครับ
จ้า
เสียดายเลข
แต่ว่าจับคู่น่ะ
เมียน
จับคู่เด้อนั่นเนาะ มันไป มันไปเข้าที่ เดี๋ยวแม่สิให้ครบบนครบล่างเลยรอบนี้น่ะ ทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยงวดเมื่อกี้เนี่ยมันเข้าเบิด
โอ้
ค่ะ ที่มาครบอ่ะ แต่ว่าแม่จับเข้าบ่ถือ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ งวดนี้แม่สิให้ครบเลยบัดนี้
ครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อืมเขาทั้งบนทั้งล่างดีครับผม
เอาเลยบ่ ค่ะ ค่ะ เอาเลยบ่
ครับแม่
เอาทั้งบนทั้งล่างค่ะ
ต่อเลยครับผม
ค่ะ เอา เอาบนเนาะ
ครับแม่
ค่ะ บนแม่วิ่งสามกับสองค่ะ
วิ่งบนสามกับสอง
สามกับสองจ้ะ แม่เน้นให้ที่สามเด้อ
ครับผม
แม่เน้นให้ที่สามจ้ะ บางทีเพิ่นอาจจะจับคู่กันมาแหละสามกับสองนี่
โอ้ครับ
ค่ะ จ้ะ บัดนี้มาครบบนแม่ บัดนี้แม่สิให้มาครบบน บางคนเพิ่นเอาไปจับเองนะเพิ่นถืออยู่เด้ อ่าแต่แม่จับเข้าบ่ถือค่ะนะ
ครับผม ครับ
เอาคราวนี้มาครบบน หนึ่ง สอง สาม
หนึ่งสองสาม
สี่ ห้า
สี่ห้า
เจ็ด แปด
เจ็ดแปด
ค่ะ อันนี้มาครบบน มาสองตัวบน สามตัวบนในเนี่ย
ครับผม
ค่ะ ค่ะ ให้เพิ่นจับเอา คันเพิ่นมักนะนี่นะ คันเพิ่นบ่มักที่เฮาจับนะ
ครับผม
บัดทีนี้ค่ะ แม่สิจับให้เด้อบัดนี้
ครับแม่
มีสามสอง
สามสอง
สามสี่
สามสี่
สามห้า
สามห้า
สามเก้า
สามเก้า
ห้าสอง
ห้าสอง
ค่ะ ส่วนสามตัวบัดนี้สามตัวน่ะหลักร้อยแม่จ้ะ
สามเก้านี่ สามเก้านี่กันมาติแม่
สามเก้าค่ะ สามเก้ามันมีอยู่อันนี้อันนี้แหละแต่ว่าแม่เอาสามเข้าไปจับ ในเนี่ย แม่เอาสามเข้าไปจับกันมากันไว้
กันไว้เนาะครับผม
ได้จ้ะจ้ะบัดที่นี้แม่สิจับสามตัวให้
ครับผม
หลักร้อยแม่มี สองแปด เก้า
สองแปดเก้า
จ้ะแม่เน้นไปที่สองเด้อที่ตัวเดียวแม่นะได้สอง
ครับผม
งวดเนี่ย ค่ะ แต่แม่สิจับสามตัวให้บัดนี้ สองสามห้า
สองสามห้า
สองห้าสอง
สองห้าสอง
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
เก้าสามห้า
เก้าสามห้า
จ้ะแม่เน้นไปที่สองสามห้า
ครับผม
แล้วก็สองห้า สองห้าสอง
ครับ
ค่ะ แล้วก็ ส่วนสองตัวนะแม่เน้นให้ที่สามห้ากับห้าสอง
ครับผมสามห้าและห้าสอง
ค่ะอันนี้บน
ครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เอาไปล่างเอาไปพร้อมเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะล่างนี้แม่วิ่งหกกับสี่
วิ่งล่างหกกับสี่ครับผม
ค่ะแม่เน้นไปที่หก
เน้นล่างที่หกครับ
หกกับสี่สามารถมาด้วยกันได้
ครับผม
อ่าแล้วมาครบล่างแม่ไปทีนี้ มาครบล่างมีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง
มี ศูนย์หนึ่งสอง
สามสี่หก
สามสี่หก
ค่ะแม่เอาเลขวิ่งมาจับเข่าหกศูนย์
หกศูนย์
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสอง
หกสอง
หกสาม
หกสาม
หกสี่
หกสี่
หกหก
หกหก
ค่ะถ้าเพิ่นบ่มักที่แม่จับให้นะเพิ่นเอาในที่มาครบนะมาครบล่างนะจับกันได้เลย
จับวินได้ในหันได้แล้วแม่เนาะ
ค่ะ จับวินน้ำกันสามารถนำมาน้ำกันได้
ออกเข่าดีนบ่แม่นี่มาครบล่างมาครบบนล่างนี่
ค่ะ ค่ะอันนี้อันนี้เขาดีมาครบล่างกับมาครบบนนะเขาดี
อืม ครับ
อ่าแต่ว่าแม่อาจสิจับบ่เข้าก็ได้เอ้เพิ่น เอฟซี
ครับแม่
เพิ่นจับเอาค่ะให้เพิ่นเอาไปพิจารณาใส่หลายๆสำนักก็มาจับเข้า
แม่นครับผม
ค่ะ
ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
แม่ก็
แต่ว่ามักที่แม่จับ
เออ ค่ะก็ให้จับเอามันสิมาในนี่แหละในในที่มาครบอ่ะ อ่าแต่บางทีแม่อาจสิจับบ่ถูกแต่ว่า
ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นอาจสิจับถูกเพิ่นเบิ่งหลายๆสำนักใส่ ค่ะ ค่ะเน้นล่างบัดทีนี้
นี่แหละครับ เน้นล่าง
เน้นล่างนี่แม่แม่เน้นให้ที่หกสี่
เน้นหกสี่
ค่ะลองหกสอง
ลองหกสอง
ค่ะ นี่แหละมีเน้นตัวเดียว
ครับ เน้นหกสี่ลองหกสอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่คือ
ค่ะ
ที่เด็ดว่าหันแม่กับ เขาวิ่งล่างเก้าแล้วก็มาครบล่างเนี่ยระวังให้ดีด้วยครับผมเพราะว่าบนหรือล่าง
จ้าง
ครับ
แม่นอยู่เพราะว่าบนหรือล่างน่ะเข้า แต่แม่จับบ่เข้างวดเมื่อกี้นี่ก็ได้
ครับผม
ค่ะ จ้ะให้ระวังดีๆ ให้เพิ่นจับเอาโลดเพราะว่าเพิ่นไปเปรียบเทียบเนาะไปเปรียบเทียบกันเนาะ
แม่นอยู่ครับผม ครับ
อ่าเอาไว้ไปเปรียบเทียบกันเบิ่ง
อาจจะมีตัวเกิดตัวดับอีก ครับ
ค่ะ ค่ะ เอา
เอาเก่ามาเชียร์กะ
วันนี้ก็จ้ะ
รบกวนแม่สำนีเด้อครับผม
จ้ะ เป็นหยังค่ะขอบคุณหลายๆ
ขอบพระคุณแม่มีนบุรี ครับผม
จ้า
ครับแม่
ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆเด้อ เอฟ ซี คือกัน
ครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้ง เอฟ ซี ทั้งเก้ามาเชียร์
ครับแม่
จ้ะรวยๆจ้าเฮงๆเลย
ครับผมเช่นกันครับผม
จ้า
สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมครับแนวทาง เลขของแม่มินบุรีครับผมครับ แม่ว่าเลขมาครบบนมาครบล่างนี่ แม่นเด้อครับพี่น้องจังใดเดี๋ยว ลองพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ เอามาที่เลขวิ่งบนสามกับสองครับผมเน้นไปที่สาม มาครบบนนี่แหละครับผมมาครบบนนี่มาสองตัวบน หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเด้อครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด ในที่แม่จับมาครับผมจับคู่มาบนก็จะมีสามสองสามสี่ สามห้าครับผมห้าสอง ครับ สามเก้าอีกตัวหนึ่งครับผมตัวกันแต่ไม่มีเก่าในระบบครับพี่น้องเนาะเป็นกันมา ครับสามตัวบนสองสามห้าสองห้าสอง เก้าห้าสองเก้าสามห้าครับผมครับเน้นไปที่ อ่าสองตัวเน้นไปที่สามห้ากับห้าสองด้วยครับผม สำหรับเลขสามตัวเน้นไปที่สองสามห้าสองห้าสอง หลักร้อยแม่ครับผม สองสูตรมีหลักร้อยสูตรแรกคือได้สองแปดเก้าอีกสูตรหนึ่งได้สองตัวเดียวครับผม สูตรสองได้สองตัวเดียวครับ เลยเน้นไปที่สอง สำหรับเลข วิ่งล่างครับผมมาที่เลขล่าง หกกับสี่เน้นสี่ครับผมเพิ่นว่าระวังกอดข้อกันมา ครับแต่ว่าจุดน่าสนใจอีกจุดหนึ่งคือเลขมาครบล่างเนี่ยครับผม ศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกครับจับบินจับเกี่ยวเอาครับพี่น้องเนาะ แม่จับตะลักหกเลยครับผมมีหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสาม หกสี่แล้วก็หกหก เน้นไปที่หกสี่และ หกสองตัวร่องครับ นี่นะครับพี่น้องเนาะ ครับแนวทางเลขแม่มินบุรี ครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมหกกับสี่ครับถ้าสูตรเดินดีมาเดินต่อก็จะมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะครับว่างหันได้เก้ากับสี่ ครับ ถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับผม สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ